สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Baipho22 นะคะ คลิปเนี่ยเป็นคลิป แรกเลยนะคะ ที่เราจะมาพูดกันนะคะ อันนี้แบบมีคนคอมเมนต์มา2คอมเมนต์นะคะ 2คอมเมนต์ว่าอยากให้พูด ถ้ากล้าพูดผู้ติดตามก็จะเยอะขึ้น ก็เลยอยากลองพูดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ แป๊บนึงนะ โอเค ด่านอะไรสักอย่างเลยจำไม่ได้ละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปั่นตรงนี้ดีกว่า จะได้แบบพอหันมาแล้วเราก็จะกระโดดหน้าต่างไปตรงนู้นกันนะคะ เสียงเบาไปหรือเปล่า อย่าเพิ่งไล่ อย่าเพิ่งไล่ตอนนี้ขอร้อง อย่าเพิ่งไล่ เอาเฮ้ย อย่าเพิ่งไล่ตอนนี้ค่ะขอร้อง ไม่นะ โอ้ถ้าตายคนแรกคลิปเสียแน่เลยอ่ะ พูดมาตั้งหลายคลิปแล้ว ไม่มีคลิปไหนที่ชนะเลย ตาย ตายแล้ว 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 โดนตีแน่เลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย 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 รู้สึก ตื่นเต้นอะ อึ๊บ เอาเฮ้ย เดินติด เอา เอาเฮ้ย เมื่อกี้เราเดินฮิวเสร็จตั้งแต่ตอนไหน เอาเขาไปไหนแล้วอ่ะ เอา เขาไปเลยอ่ะ จู่ๆก็ไป งง งงเลย งง เสียงเบาไปหรือเปล่า ไม่รู้สิ จู่ๆก็ไปอ่ะ ตอนแรกคิดว่าล้มแล้วเนี่ย ไม่เห็นว่าตัวเองแบบ ฮิวเสร็จแล้วเลย ไม่ได้ดูแถบข้างบน มาลืมฮิวอีกรอบนึงอีก แบบจ้างโดนตีไปแล้วหนึ่งรอบ ถ้าผ่านรับจ้างล้มเราต้องมีคนไปช่วยนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาปั่นน่าจะใกล้เสร็จกันแล้วแหละ หรือไม่ก็เสร็จแล้ว เขาเสร็จก่อนผ่านรับจ้างล้มแล้วก็ปั่นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปบล็อก <sighs> ทำไมเขาต้องเปลี่ยนคนไร้ใจมาด้วยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆเลยเป็นยัวหันแป๊บ มันจะแค้นไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโดนเฉยเลย เอ้าอีกแล้ว งงอ่ะ งงมาก งงหรือว่าเขาจะแบบเฝ้าเครื่องไม่ให้เราปั่นหรือเปล่า ไม่เข้าใจ ไม่เคยเจอฮันเล่นแบบนี้มาก่อน จริงๆ ที่อัดคลิปของเราอะไม่สามารถ แป๊บนึงนะ โอเคกลับมาละเมื่อกี้แม่เรียก โอเคกลับมาละ แม่เรียกอะ ฮันมันไม่กลับมาไล่เราแล้วหรอ ฮันไม่กลับมาไล่เราแล้วอ่ะใจร้าย ใจร้ายอ่ะ อุ้ยตรงนี้มันเครื่องใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเราเล่นกับบอทก่อน ไม่น่าจะใช่หรอกมั้ง บอทอะไรมันจะ แบบ ดูดีขนาดนั้นมันง้างตีไม่ได้หรอก เติมแล้วหนึ่ง เราไปช่วยเพื่อนดีกว่า บอกเพื่อนก่อนด้วย ปุ๊บโอเค ตอนนี้น่าจะชนะแหละถ้าเพื่อนไม่จุดแบบ แบบโอ้ my god นะ ไม่โดนดิทางงานตีโดนนะจ๊ะ เอากุ้งกิ้งมาแล้วอย่าช่วยอย่าช่วยเพื่อนอย่าช่วยเพื่อนเพื่อน โดนตีเลยนะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ เหมือนเข้าไปล่อฮันอะมันไล่เราไหมน่ะ มันน่าจะไปไล่ทหารรับจ้างหรือเปล่า จริงๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่านักบวชหญิงตรงนี้ไหน หวังว่าทหารรับจ้างคงไม่แบบ ล่อไปหานักบวชหญิงนะโอเค พอเรารักษานักบวชหญิงเสร็จแล้วก็จะไปไล่ทหารรับจ้างกันนะคะ ทำไมเขาถึงแบบ ไปใกล้ๆนี่เอง เดินไปก็ได้ปะอ๋อเหลือหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวให้นักจิตวิทยา จูงนะคะ เราเป็นหมอหน้าที่ของเราคือฮิว โอเค หวังว่าเขาจะจุกได้นานนะ มีแมลงอยู่ด้วย แล้ววิ่งไปฮิว เอ๊ะ น่าจะนักบวชหญิงน่าจะไปปั่นนะ ว่าเราก็ฮิวแล้วระหว่างนี้ เขาก็ปั่นอะไรประมาณนี้ ปั่นเครื่องตรงนี้เลยเหรอ อุ๊ย เขาไล่กันอยู่ โดนตีแล้วเนี่ย รับจ้างไปช่วยนะ ถ้าไล่เขาก็จะมาไล่ตรงนี้ แล้วเราก็จะไปปั่นตรงโน้นที่ นักกีฏวิทยาเขาปั่นคาไว้นะคะ โอเค เขาเอาล่มไปตรงโน้นแล้ว เราก็วิ่งไปทางนั้น เขาน่าจะไม่ได้เราเลย อุ๊ย อย่าเพิ่งช่วย อย่าเพิ่งช่วย มาให้เขา เดี๋ยวช่วย ไปเร็ว ไปเร็ว บล็อก อ้าว เขาไม่ไล่ เราก็ไปปั่นเลยนะคะ เพราะว่าเหลือ1เครื่องแล้ว ไม่ต้องฮิวแล้ว ไปปั่นต่อเลย เสียงมันก็เตรียมแล้วนะ เอ้ย แบตเหลือ 20% แค่เตรียมแล้วนะคะ เกาะเครื่องแล้วเตรียมเครื่องรหัสแล้ว เกาะเข้าไป มันมาหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไล่ทางจ้างกันอยู่ ล้มยัง ล้มได้ยัง ไม่มีใครล้มเลย ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิด สิ่งเดียวที่เรากลัวคือมันเอาล่มปลาล่มมานะ ถ้ามันปลาล่ม มาคือแบบโอ้ my god มาก นี่ ไหนดูซิว่ามันจะเอาล่มมาหรือเปล่า โอเค ไปเร็ว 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 เร็ว ไปเร็ว มันเอาลงมาแล้วน่ะ โอเค น่าจะรอด โอ้โห ในที่สุดก็ชนะสักที คลิปที่เราพูดและดองไว้ตั้งนาน โอ้ my god ชนะแล้วสักที วายตายแล้ว วายตายแล้ว ตายแล้ว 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 โอเค ดูเพื่อนสิ เปิดประตูทางนั้นกันอยู่ มันปาลูกมา ว่าแล้วจะรอดไหมนี่ เน็ตหลุดอีก นากิตะมันต้อง อุ้ยอุ้ยไม่โดนเฉยเลย แต่โอเคเสมอนะคะ เสมอก็ถือว่าได้อยู่แหละ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อาจจะแบบ พูดดูแบบ โอ้ my god ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย